ทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะมาเรียนเนาะครูมีปริศนาคำทายมาให้นักเรียนมาให้พวกเราทายกันก่อนที่เราจะเรียนอ่าโอเคเนาะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วมาเริ่มคำถามแรกกันเลยอ่าอาหารอะไรเอ่ยมีสีขาวกลมๆคนนิยมรับประทานไส้หมูสับไส้เค็มหรือหวานออกเสียงสามพยางค์มักวางติดบนแผ่นกระดาษ ซาลาเปา ต่อไปคำถามที่สองเกาอะไรเอ่ยมีลักษณะเป็นน้ำแกงมีเนื้อสัตว์จัดแต่งรสให้โอชาแต่ไม่มีเส้นดอกหนาทายซิว่าเกาอะไร
เกาเหลา
อ่าเก่งมากเกาเหลาอ่าต่อไปอะอะไรเอ่ยมีไว้สำหรับนั่งอ่ามีพนักพิงหลังมีขาสี่ขา ยกไปย้ายมาถ้าไม่หนัก
เก้า
อ่าเก้าอี้เก่งมากเลยอ่านักเรียนลองสังเกตคำสามคำนี้สิคะคำสามคำนี้มีคำไหนที่แตกต่างจากเพื่อนคำไหนคะ
ซาลาเปา
คำไหนคะที่แตกต่างจากเพื่อน
ซาลาเปา ซาลาเปา
อ่าคำที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือคำว่าเก้าอี้เพราะว่าเก้าอี้เป็นชื่อสิ่งของอ่ะสองคำนี้เป็นชื่ออาหารอ่ะทีนี้สามคำนี้มีลักษณะอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คืออ่ะนักเรียนทราบไหมคะทราบไหมว่าสามคำนี้มีลักษณะอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือคืออะไรเอ่ยคืออะไรเอ่ยสามคำนี้มีลักษณะเหมือนกันก็คือเป็นคำที่มาจากภาษาจีนอ่ะคำที่มาจากภาษาจีนเนาะอ่ะทีนี้คำที่มาจากภาษาจีนทำไมไทยเราถึงถึงมีคำที่มาจากภาษาจีนก็เพราะว่าคนไทยสมัยก่อนมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติอ่ะก็เลยจึงรับวัฒนธรรมของชาวต่างชาติจึงมีการนำคำรับเข้ามาใช้ในภาษาไทยเราเนาะทีนี้ครูจะให้นักเรียนเรียนรู้จากคลิปวิดีโอนะคะนักเรียนตั้งใจดูนะคะ
มาจากภาษาจีนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะนำมาเป็นชื่ออาหารการกินยกตัวอย่างเช่น ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือชื่ออาหารคาวชนิดหนึ่งนะคะทำด้วยแป้งข้าวเจ้าเป็นเส้นๆนำมาลวกสุกแล้วปรุงกับเครื่องต่างๆค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เต้าทึงนะคะ ก็คือชื่อขนมหวานของคนจีนทำด้วยถั่วเขียว ลูกบัว ลูกเดือย ลูกพลับต้มสุกนะคะ ใส่น้ำตาลต้มกินทั้งแบบร้อนและแบบเย็นค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือแป๊ะซะค่ะ แป๊ะซะนะคะคือชื่ออาหารอย่างหนึ่งนะคะ เป็นปลาต้มหรือนึ่งนะคะ จิ้มน้ำส้มกินกับผักค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือเฉาก๊วยค่ะ เฉาก๊วยนะคะจะเป็นชื่อขนมชนิดหนึ่งนะคะ มีสีดำทำจากเมือกของพันไม้ชนิดหนึ่งที่ได้จากการต้มเคี่ยวผสมกับแป้งนะคะ เมื่อทิ้งไว้จนเย็นจะคล้ายวุ้นนะคะนำมากินกับน้ำหวานหรือน้ำตาลทรายแดงและน้ำแข็งค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือจับฉ่ายค่ะ จับฉ่ายนะคะจะเป็นชื่ออาหารของจีนอย่างหนึ่งนะคะ คล้ายแกงจืดต้มผักหลายอย่างรวมกันค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะคือเกาเหลาค่ะ เกาเหลานะคะก็จะเป็นแกงที่มีลักษณะอย่างแกงจืดนะคะ เป็นอาหารที่มีส่วนประกอบและเครื่องปรุงเนี่ยอย่างก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่เส้นค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะซาลาเปาค่ะ เป็นชื่ออาหารชนิดหนึ่งของจีนนะคะ ทำด้วยแป้งสาลีหมักยีสต์หรือผงฟูนะคะ จากนั้นก็ปั้นเป็นลูกกลมแบนนะคะ ข้างในใส่ไส้ เช่น หมูสับ หมูแดงเค็ม เป็นต้นนะคะ แล้วก็นำมานึ่งสุกค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือห้อยจ้อค่ะ ห้อยจ้อนะคะจะเป็นชื่ออาหารจีนอย่างหนึ่งนะคะ ทำด้วยเนื้อปู มันหมูแข็งต้มสุก แป้งมัน และเครื่องปรุง นำมาโขลกรวมกันจนเหนียวนะคะ แล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้ เป็นท่อนยาวมัดเป็นเปลาะ นึ่งให้สุกและทอดกินกับน้ำจิ้มรสหวานนะคะ มักเรียกเพี้ยนเป็นหอยจ้อค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ บะหมี่นะคะ เป็นชื่ออาหารของจีนชนิดหนึ่ง ทำด้วยแป้งสาลี ไข่นะคะ เป็นเส้นยาวเล็กสีเหลืองลวกสุกนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องมีหมูค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เย็นตาโฟค่ะ เป็นอาหารประเภทก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใส่เครื่องปรุง มีเต้าหู้ทอด ปลาหมึกกรอบนะคะ เลือดหมู ผักบุ้ง ซอสมะเขือเทศ หรือน้ำเต้าหู้ยี้เป็นหลักค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ กุนเชียงนะคะ ก็คือไส้กรอกอย่างจีนนะคะ ทำด้วยเนื้อหมูหรือเนื้อไก่นะคะ ผสมกับมันหมู เครื่องปรุง แล้วก็นำมากรอกใส่ไส้หมูนะคะ แล้วก็อบแห้งค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ขนมเปี๊ยะค่ะ ขนมเปี๊ยะนะคะ ก็จะเป็นขนมที่ทำด้วยแป้งนะคะ มีไส้ต่างๆ เช่น ไส้ถั่วกวน ไส้ฟักเชื่อมนะคะ หรือว่าไส้ทุเรียนกวนค่ะ หลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาจีนข้อที่สองนะคะ เป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เรารับมาจากชาวจีนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โต๊ะนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำด้วยไม้นะคะ พื้นราบเป็นรูปต่างๆนะคะ มีขาสำหรับเป็นที่เขียนหนังสือ ตั้งเครื่องบูชา หรือวางสิ่งของต่างๆค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือเก้าอี้ค่ะ เป็นที่สำหรับนั่งนะคะ มีขาและพนักพิง มักยกย้ายไปมาได้ค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ตะหลิวค่ะ เป็นเครื่องมือนะคะทำด้วยเหล็ก ใช้แซะหรือตักของที่ทอดหรือผัดในกระทะค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ปุ้งกี๋ ปุ้งกี๋นะคะ ก็คือเครื่องสานรูปคล้ายเปลือกหอยแครงนะคะ ใช้สำหรับโกยดินค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะก็คือเก๋งค่ะ เป็นเครื่องบังนะคะ มีฝาหรือหลังคาแบนนะคะ ไว้สำหรับเรือแล้วก็รถค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือตึกค่ะ ตึกก็จะเป็นเรือนที่ก่อสร้างด้วยอิฐปูนค่ะ หลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาจีนข้อที่สามนะคะ เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าและการจัดระบบทางการค้ายกตัวอย่างเช่น เจ๊งนะคะ มีความหมายว่าเลิกล้มกิจการเพราะหมดทุน ตัวอย่างต่อมาค่ะ ห้างนะคะ เป็นสถานที่จำหน่ายสินค้า สถานที่ประกอบธุรกิจค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ คือคำว่าหุ้นค่ะ หุ้นนะคะ ก็คือส่วนที่ลงทุนเท่ากันในการค้าขายค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือ โสหุ้ยค่ะ โสหุ้ยนะคะ จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการผลิตสินค้าและบริการค่ะ หลักการสังเกตคำที่มาจากภาษาจีนข้อที่สี่นะคะ เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีจัตวาเป็นส่วนใหญ่ เช่น
เช่นคำว่า
เก๊ค่ะ เก๊นะคะ ก็คือปลอมหรือเลียนแบบนะคะ เพื่อให้หลงผิดว่าเป็นของแท้ค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ คือคำว่าตุ๋นนะคะ ตุ๋นก็คือการทำให้สุกนะคะ ด้วยวิธีเอาของใส่ภาชนะวางไว้ในภาชนะที่มีน้ำนะคะ แล้วเอาฝาครอบนะคะ ตั้งไฟให้น้ำเดือดแล้วก็เคี่ยวให้เปื่อยนะคะ อีกความหมายหนึ่งนะคะ ตุ๋นก็คือหลอกลวงนะคะ เอาไปแทบหมดตัวเลยนะคะ ก็คือพวกนักต้มตุ๋นนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ โจ๊กค่ะ โจ๊กนะคะ ก็คือข้าวต้มชนิดหนึ่งที่ใช้ปลายข้าวนะคะ ต้มจนเละค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ กงค่ะ กงนะคะ ก็มีความหมายว่าคุณตาค่ะ
โอเค
อ่าทีนี้หลังจากที่เราดูคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะคลิปเรื่องอ่าคำที่มาจากภาษาจีนทีนี้เราพอจะสามารถสรุปได้ไหมคะว่าคำที่มาจากภาษาจีนนะมีลักษณะยังไงอ่ะมีลักษณะยังไงคะไหนใครจำได้หนึ่งมีลักษณะที่เป็นอ่ะหนึ่งเป็นชื่ออะไรเอ่ยอ่าหนึ่งก็คือเป็นชื่ออาหารใช่ไหมคะอ่าลักษณะที่สองอ่าสิ่งของเครื่องใช้อ่าลักษณะที่สามมีอะไรเอ่ยเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับการการอะไรคะการค้าขายอ่าการค้าขายหรือระบบทางการค้าอ่าลักษณะที่สี่อ่าจำได้ไหมเป็นคำที่มี
ภาษาจีน
เป็นคำที่มีอะไรคะวรรณอะไร
วรรณยุกต์
วรรณยุกต์อะไรคะตรีกับจัตวาอ่ะคำที่มีวรรณยุกต์ตรีอ่ะแล้วก็จัตวาเป็นส่วนมากเนาะ อ่ะทีนี้อ่ะครูจะให้พวกเราเล่นเกมทายคำนะคะห้าคำอ่ะโดยใครตอบได้ครูจะมีรางวัลให้นะคะอ่ะเริ่มเลยเนาะเกมเดาคำที่มาจากภาษาจีนใครตอบได้ยกมือขึ้นแล้วก็ตอบเลยนะคะอ่าเริ่มเลยเนาะอ่าโอเคเริ่มคำถามที่หนึ่งติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าอะไรคะ
ซีอิ๊ว
อ่าเก่งมากซีอิ๊วถูกต้องนะคะมารับรางวัลเลยค่ะมารับรางวัลเลย
อาย อายแหละ
อ่าเก่งมากต่อไปคำถามที่สองนะคะอ่า
พะโล้
ตอบเลยลูก
พะโล้
อ่าเก่งมากมารับรางวัลเก่งมากเลยอ่ะต่อไปอ่ะลูกมารับรางวัลอ่าต่อไปคำถามที่สามอ่าตั้งใจดูนะคะคำใดเอ่ยเป็นคำภาษาจีนอ่ะยกก่อนอ่ะคำนี้คือคำว่าเอียมอ่ะต่อไปเอาคำต่อไปอ่ะให้ไวเลยนะคะต่อไปคำที่สี่คำใดเป็นคำที่มาจากภาษาจีนอ่ะตอบเลยลูก
คะ
ตอบเลยอ่ะเก่งมากอ่ะมารับรางวัลอ่ะสุดท้ายคำสุดท้ายแล้วนะคะคำสุดท้ายแล้วตั้งใจดูดีๆตั้งใจดูดีๆอ่ะใครจะตอบยกมือขึ้นแล้วก็ตอบคำนั้นเลยนะอ่ะโอเคตอบเลยลูก
เต้าหู้เต้าหู้
อ่ะคนนี้ยกก่อนเต้าหู้อ่ะถูกต้องเก่งมากอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะอ่าต่อไปทีนี้นักเรียนสามารถอ่ะระบุคำที่มาจากภาษาจีนได้แล้วอ่าแล้วก็สามารถบอกลักษณะของคำที่เป็นคำมาจากภาษาจีนได้แล้วทีนี้ครูจะให้นักเรียนคิดอ่าคิดคำที่มาจากภาษาจีนที่เราพบในชีวิตประจำวันมาทั้งหมดห้าคำนะคะโดยให้เขียนลงในสมุดนะคะให้เขียนลงในสมุดเขียนเสร็จแล้วให้ส่งตัวแทนออกมาห้าคนอ่าออกมานำเสนอหน้าห้องอ่าโอเคเข้าใจเนาะอ่าเข้าใจแล้วลงมือทำค่ะลงมือทำค่ะอ่าศึกษาจากหนังสือเรียนหรือพจนานุกรมอ่าเพื่อหาความหมายนะคะ
เฮ็ดอีหยัง
อ่ะลงมือทำเลยลูก ลงมือทำเลย
ครูครับผมว่าไปเอาสมุดมา
ค่ะ เขียนลงในสมุดค่ะ เขียนลงในสมุดเนาะ
ครูครับไปผมไปเอาสมุดมาครับ
อ่า เสร็จหมดทุกคนแล้วเนาะ อ่า เสร็จหมดทุกคนแล้ว ทีนี้ครูขอตัวแทนอาสาออกมานำเสนอ ห้าคนนะคะ อ่า ใครจะอาสาออกมายกมือขึ้น อ่า ออกมาเลยลูกออกมาเลย อ่า คนที่หนึ่ง อ่า คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ อ่า คนที่ห้า อ่า คนที่หนึ่งอ่านคำที่ตัวเองเขียนมาเลยลูก อ่านคำภาษาจีนที่เราเขียนมาเลย แล้วก็บอกความหมาย อ่าดังๆนะคะ หันหน้าไปทางเพื่อน อ่า ดังๆ
เจ หมายหมายถึงอาหารที่ไม่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์และผักบางชนิด เช่น กระเทียม กุยช่าย ผักชี
อ่า เจก็คืออาหารที่ไม่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์ ถูกต้องไหมคะ เพื่อนข้างในถูกต้องไหมคะ อ่า ปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า ต่อไปคนที่สอง อ่า อ่านดังๆลูก
เซียน หรือผู้บำเพ็ญพรตจนมีอิทธิฤทธิ์หรือผู้วิเศษ
อ่า เซียนคือผู้บำเพ็ญพจน์ใช่ไหมคะ หรือผู้วิเศษ ถูกต้องไหมคะ อ่า ถูกต้อง ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่า มา
บ๊ะจ่าง คือชื่ออาหารคาวย่านจีนชนิดหนึ่งทำด้วยข้าวเหนียว
อ่า บะจ่าง คืออาหารคาวย่านจีนชนิดหนึ่งที่ทำด้วยข้าวเหนียว ถูกต้องไหมคะ
ถูก
อ่า ถูกต้อง ปรบมือให้เพื่อนหน่อย คนต่อไป อ่านเลยลูก
เก๊ หมายถึงปลอมหรือเลียนแบบเพื่อให้ดูเหมือนว่าเป็นของแท้
อ่า เก๊ก็คือของปลอมหรือของเลียนแบบที่ทำให้เหมือนของแท้ ถูกต้องไหมคะ
ถูก
อ่า ถูกต้อง ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่า ต่อมา
ซีอิ๊ว หมายถึงเครื่องปรุงรสอย่างน้ำปลาทำด้วยถั่วเหลืองหมัก
อ่า ซีอิ๊วก็คือเครื่องปรุงรสอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ทำด้วยถั่วเหลืองเนาะ อ่า โอเค ถูกต้องไหมคะ
ถูก
อ่า ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมาก อ่า มีอีกเนาะ อ่า ทีนี้ดังนั้นคำที่มาจากภาษาจีนก็คือ อ่า สาเหตุที่มีการนำคำภาษาจีนเข้ามาก็คือมีการ อ่า แต่ก่อนสมัยก่อนมีการค้าขายใช่ไหมคะ แล้วก็มีการรับวัฒนธรรมจึงมีการรับ อ่า คำภาษาจีนเข้ามาใช้ โดยในภาษาไทยเราจะนำมาใช้โดยตรงนะคะ อ่า แล้วก็จะมี อ่า การเพิ่มวรรณยุกต์แต่จะออกเสียงให้เหมือนภาษาเดิมนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะการสังเกต อ่า การสังเกตคำที่เป็นภาษาจีน ไหนใครจำได้การสังเกตคำที่มีภาษาจีน อ่า ลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นอะไรคะ
ชื่ออาหาร
อ่า เป็นชื่ออาหารเก่งมาก ไหนใครจะยกตัวอย่างชื่ออาหาร อ่า ยกมือขึ้น อ่า
ซาลาเปาครับ
อ่า ซาลาเปาถูกต้อง เฉาก๊วยถูกต้องอ่ะ
เกาเหลาค่ะ
เกาเหลาถูกต้องอ่ะอะไรคะ
กุนเชียงครับ
อ่ะกุนเชียงถูกต้องค่ะค่ะ ต่อไปลักษณะที่สองก็คือเป็นชื่ออะไรเอ่ยไหนใครจำได้ยกมือขึ้น
สิ่งของ
อ่ะลักษณะที่สองก็คือเป็นสิ่งของอ่ะไหนใครจะยกตัวอย่างอ่ะสิ่งของอ่ะเอาคนนั้นก่อนอ่ะโต๊ะถูกต้องมีอะไรอีก
ตะหลิวครับ
อ่ะตะหลิว
เก้าอี้ครับ
เก้าอี้อ่ะ
โต๊ะค่ะ
อ่ะโต๊ะเพื่อนเอาไปแล้วอ่ะถูกต้องอ่ะต่อไปลักษณะที่สามจำได้ไหมมีอะไร เป็นชื่ออะไรคะ เกี่ยวกับอะไรคะ การอะไร
การค้าขายการค้าขาย
การอะไรคะ อ่าการค้าขายแล้วก็ระบบทางการค้าเนาะอ่าไหนใครจะยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า
เจ๊งครับ
อ่าคำว่าเจ๊งมีอะไรอีก
ตึก
อ่าตึกเก่งมากคำว่าตึกอ่ะต่อไปลักษณะที่สี่นะคะ ก็คือส่วนมากจะเป็นคำอะไรคะคำที่มีรูปวรรณยุกต์อะไรเอ่ย
ตีจัตวา
วรรณยุกต์อะไรคะ
ตีจัตวา
อ่าตรีกับจัตวายกตัวอย่างเช่นอ่าคำว่าอะไร
ขนมเปี๊ยะครับ
อ่าขนมเปี๊ยะคำว่า
เกี๊ยว
เก๋อ่าคำว่าปุ้งกีอ่ะเก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะอ่าเก่งมากอ่าแสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจแล้วเนาะอ่าอ่าไหนมีใครไม่เข้าใจบ้างอ่าอ่าสรุปว่าเข้าใจกันทุกคนอ่าฉะนั้นชั่วโมงนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะอ่าโอเค หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าขอบคุณค่ะ